สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภากรชิดสุวรรณอยู่ชั้นปวสหนึ่งทับหนึ่งเลขที่ยี่สิบเก้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนพล โกมลวัจนะ อยู่ชั้นปวสสี่ทับหนึ่งที่สิบห้าครับ วันนี้จะมาตรวจสอบเช็ครอยรั่วในระบบแอร์ครับ
ขั้นตอนแรกครับ เราใช้เครื่องมือ Manifold Gauge ครับ เข้าไป เอาสาย low เสียบเข้ากับ คอมเพรสเซอร์ครับ เข้าที่สายดูด ต่อมาครับ เอาสายความดันสูงครับ สาย high เข้าไปเสียบที่ สายอัดครับ
ทำการเติม
เจอมอริชี่มา
ต่อมาครับเราจะมาทำการเติมน้ำยาแอร์ขั้นตอนแรกครับ เปิดถัง เอ้ยไม่ใช่น้ำยาแอร์ครับไนโตรเจนครับ เพื่อเช็ครอยรั่วขั้นตอนแรกครับเปิดถังครับ
แล้วตั้งแรงดันนะครับไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ครับ จากนั้นเติมเข้าไปในระบบครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
โดยการเปิดทางด้าน low ฝั่งด้าน low และด้าน high ครับ
รั่วแรง
จากนั้นทำการปิด gauge ครับ แล้วทำการหารอยรั่วครับ
นี่ครับเราจะเช็ครอยรั่วโดยการใช้ฟองน้ำชุบกับสไลด์หรือแฟครับ แล้วก็สูบตามข้อต่อครับ เริ่มจาก receiver dryer ก่อนเลยครับ ต่อมาครับ เช็คตามสาย
ตามข้อต่อต่างๆครับ ทั้งสายด้าน low และด้าน high ครับ
ต่อมาครับแล้วก็ ทาตามข้อต่อต่างๆ เพื่อดูรอยรั่วเหมือนกันครับ นี่ครับนี่คือข้อต่อที่เข้า evaporator ครับ แล้วเรามาตรวจสอบ รอยรั่วครับ
แรงดันที่เกจนะครับ มีการลดลงนะครับ แสดงว่ามีจุดรั่วครับ เดี๋ยวเราลองตรวจเช็คดูนะครับ
นี่ครับ เกิดรอยรั่วที่ ข้อต่อของคอมเพรสเซอร์ครับ
รั่วที่ข้อต่อด้าน low นะครับของคอมเพรสเซอร์ครับทำการแก้ไขนะครับ โดยการ ถอดออกมาตรวจเช็คของสภาพท่อนะครับ เปลี่ยน O-ring หรือเปลี่ยนท่อใหม่นะครับ จำไม่ได้เลย กดครับ